ที่สมุทรปราการคุณผู้ชมครับมีบ้านหลังนึงเปิดเป็นร้านนวดแผนไทยนะฮะตอนนั้นเจ้าของร้านเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่อยู่โจรมีการบุกเข้าไปเนี่ยไปงัดไปขโมยของเนี่ยในร้านเนี่ยมูลค่าหายไปกว่า
ครับ
200,000 บาท
ครับ
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมครับเหมือนออกข่าวไปนะโจรกลับใจเอาของมาคืน
เอ้า อย่างนั้นด้วย
แต่มีข้อแม้ว่าอย่าแจ้งความเขาถอนแจ้งความเขาได้ไหม
เฮ้ยแต่ลักทรัพย์เป็นคดีอาญานะอาญาแผ่นดินด้วยนะ
นั่นนะสิฮะ ตอนแรกเองผู้หญิงคนนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาก็เลยบอกว่าได้
ครับ
เดี๋ยวจะถอนแจ้งความให้แต่จริงๆแล้วซ้อนแผนกับตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้เลยคุณผู้ชมครับคือต้องบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเย็นของ
อ๋อ
15 ตุลาคมนะฮะพี่ผู้หญิงคนนี้คือพี่นงลักษณ์เนี่ยแหละคุณผู้ชมครับเป็นเจ้าของร้านนะฮะก็พาไปดูตามจุดต่างๆเลยนะว่าเนี่ยมันมีการงัดประตูตรงจุดนี้มีการเอาทรัพย์สินแต่ละอย่างออกจากบ้านไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์มันก็เอาพัดลมคอมพิวเตอร์สร้อยคอสร้อยข้อมือทองคำหนักกว่า3 บาทเหรียญพ่อร5เลี่ยมทองอีกนะฮะหลวงพ่อโสธรอีก1องค์ขนาดผงซักฟอกน้ำยาล้างจานมันยังเอาไปเลย
ครับ
มูลค่ากว่า 200,000 บาทด้วยกันนะฮะนี่ก็ไปชี้ตามจุดต่างๆซึ่งณวันเกิดเหตุเนี่ยคือเจ้าของบ้านไม่อยู่คุณผู้ชมครับไปทำธุระต่างจังหวัดจนกระทั่งกลับมาถึงที่บ้านของตัวเองตกใจเลยข้าวของทำไมมันกระจัดกระจายเต็มพื้นที่ไปหมดก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูนะฮะได้ภาพเพียงแค่เมื่อกี้นี่แหละคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะโจรเอากล้องวงจรปิดกับ memory ไปด้วย
ไปให้หมดเลย
ก็เลยเป็นมีภาพแค่ว่าเนี่ยผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาเห็นเพียงแค่นี้จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ตอน 2 ทุ่มคุณผู้ชมครับตำรวจสภ.พระสมุทรเจดีย์เนี่ยตามจับกุมตัวได้ก็คือนายวุฒินันท์อายุ 41 ปีพร้อมกับของกลางนะฮะนี่รวบตัวได้แล้วก็นำของกลางทั้งหมดเนี่ยมาเอามานะฮะก็มีทั้งพัดลมมีทั้งโทรทัศน์มีกล้องวงจรปิดต่างๆนานา มีรถมอเตอร์ไซค์อีก1คันโทรศัพท์มือถืออีก1เครื่องก็จับได้กับของบางส่วนนะฮะทีนี้เจ้าตัวอ้างไว้แบบนี้บอกว่าตัวเขาเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างตัดผมนะฮะก่อนเกิดเหตุตั้งใจจะไปหาเศษไม้แถวแถวบ้านของผู้ก่อเหตุนี่แหละผู้ที่จุดเกิดเหตุนี่แหละคุณผู้ชมเพื่อเอามาต่อเติมร้านของตัวเองและบ้านหลังนี้เนี่ยมันไม่มีรั้วพอจังหวะที่ไปเอาเศษไม้ก็มองไปในบ้านเอ๊ะไม่มีใครอยู่นี่นาก็เลยปีนเข้าไปได้เลยนะฮะพอปีนเข้าไปเสร็จปุ๊บไปเอาทรัพย์สินของเขาแถมยังไปดื่มเหล้าในบ้านของเขาจนหมดเกลี้ยงอีกต่างหาก
ครับ
ก่อนจะเอาทรัพย์สินทั้งหมดไปนะฮะแล้วก็เอาไปขายเพื่อแลกกับยาบ้าประมาณ 2-3 เม็ดด้วยกันทีนี้เนี่ยพอสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเขาก็เอาโทรทัศน์กับพัดลมเนี่ยไปให้พ่อใช้ส่วนข้าวของอื่นๆอันไหนขายได้เขาเอาไปขายหมดเลยเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพคุณผู้ชมซึ่งพอเห็นข่าวเขาก็บอกว่าเขาตัดสินใจแล้วโอ้ยรู้สึกสงสารเจ้าของบ้านด้วยก็เลยตัดสินใจเอาของที่เหลืออยู่ไปคืนให้กับผู้เสียหายแต่สุดท้ายไม่รอดถูกตำรวจจับเอาไว้ได้ครับ
ผมจะไปเอาไม้พี่ไปหาเศษไม้เศษอะไรไป
เอาไปทำอะไร
ฮะ
จะเอาเศษไม้ไปทำอะไร
เอาไปทำบ้านพี่
เอาไปทำบ้านทำร้านตัดผมอะนะ
ครับ
แล้วนึกยังไงเอาของไปคืนบ้านผู้เสียหายนึกยังไง
เขาบอกเขาจะไม่เอาเรื่องเลย
จะไม่เอาเรื่อง
นี่แหละคุณผู้ชมครับนี่คือคำให้การของเขานะฮะในขณะเดียวกันคุณป้านงลักษณ์ฮะเจ้าของบ้านก็บอกว่าคือตอนที่รู้ว่าของหายไปเนี่ยก็มีการไปแจ้งความจนกระทั่ง จู่ๆผู้ก่อเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วมาตะโกนบอกว่าป้าป้าผมนี่แหละเป็นคนที่ขึ้นบ้านป้าเองผมกะว่าจะเอาของมาคืนแต่แลกกับการที่ถอนแจ้งความแต่สุดท้ายไม่รอดนะฮะเพราะว่ามีการซ้อนแผนกับตำรวจเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
บอกสงสารป้าว่าไม่เอาไปให้หมดมันว่าอย่างนี้
ครับ
แล้วบอกว่าเอาแฟบไปทำไม เอาน้ำยาล้างจานไปทำไม ผมไม่มีเขาว่าอย่างเงี้ย ผมเพิ่งออกมา ผมเพิ่งออกมาจากคุกป้าอย่าเอาผมติดคุกนะครับบอกว่าไม่เอาหรอก ใครจะบอกว่าเอามึงติดคุกอะ
แต่ ใช่
ตอนนั้นมันฆ่าเอาตายเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับ
คุณผู้ชมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีแบบนี้นะครับลักทรัพย์เป็นอาญาแผ่นดิน
ครับ
บอกว่าเอาของมาคืนแล้วไม่แจ้งความนะไม่ได้นะไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยอาญาแผ่นดินไม่จำเป็นต้องมีเจ้าทุกข์ไปร้อง
ผิดไปแล้ว ครับ
ก็สามารถดำเนินคดีได้นะครับบางอย่างมันยอมความกันไม่ได้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ